ลงมาก่อนเร็ว
โชกุนจิ
ลงมาถ่ายรูปเร็ว
เปิดรถ บอก oh no ค่ะ
ลงมาถ่ายรูปเร็ว
ใคร
ฮัลโหล
ไม่ไม่ไม่ให้ปิดว่างั้นเถอะ
Oh no stop
มามาถ่ายรูปถ่ายรูป
น้องว่าหันมานี่น่ะ ให้พ่อดูที่แต่งตัวยังไง
ส่งให้คุณแกลลี่ด้วย
เดี๋ยวดิ นกเพนกวิน
ถ่าย
นกเพนกวินวิ่งหนี
ถ่ายสถานที่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวถ่ายคนก่อนค่อยถ่าย ถ่ายระยะไกล
Bye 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 มา มา Oh no, stop crying. Why are you crying? Why are you crying? Don't cry. Oh no, don't cry. No.
นะโม นะโมครับ ครับครับ ครับ
Open the car.
จะไปไหนล่ะ จะไม่วิ่งเล่นเหรอจะขึ้นรถเหรอ
Say open. Open the car. Open. Please open. Please open. Okay. Gonna go now? Okay. Let's get in. Bye
ขึ้นแล้วนี่
bye. เอาเจ้าคนอยู่นี่เอง
ขึ้นแล้วนี่
มันจะไปแล้วนะ
เลยไม่
ปล่อย
เลยไม่ได้ถ่ายเลยลงโลก
โอ้ โอ้
บรรยากาศกำลังดีเลย
โอ้ยกำลังดีเลยแต่หนูไม่อยู่แล้ว Oh no. Oh no. It's so tight. Oh no. It's so tight. Wanna drive? Wanna drive? Huh? You wanna drive? Oh oh.
ถ่ายโชกุนก่อน ไอ้ถ่ายเนี่ย